ที่ลานกิจกรรมสตาร์ไอทีอำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายธีรวัฒน์สุดสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงาน การขับเคลื่อนเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดระยอง เพื่อรองรับ EEC ซึ่งในพิธีเปิดประธานได้นำผู้ร่วมงาน ขับรถสามล้อถีบ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มเดินทางมุ่งหน้าไปยังชุมชนท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดระยอง และประชาชนร่วมงานอย่างคับคั่ง จังหวัดระยองจัดงานขับเคลื่อนเครือข่ายการท่องเที่ยว โดยชุมชนจังหวัดระยองเพื่อรองรับ EEC เพื่อพัฒนาศักยภาพ และขับเคลื่อนเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองให้มีชื่อเสียง และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดระยอง ตลอดจนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เติบโตสูงขึ้น และดึงดูดกลุ่มผู้ที่มีความชื่นชอบวิถีชุมชน ที่มีความหลากหลาย กลุ่มคนทำงานที่ต้องการทำกิจกรรมเพื่อสังคมให้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง
จ้าต้องพลิกอย่างเร็วเลย พลิก เริ่มแล้วเริ่มจะสุกแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว ใช่เริ่มจะสุกแล้ว ไม่ถึงอ่ะมือไม่ถึง โอ้โยนโยนโยน โยนโยน
ร้อนนะร้อนนะ
เอาได้เอาได้ค่ะ สุกค่ะสุกสุกใช้ได้ใช้ได้สุกสุกสุกใช้ได้
สุกแล้ว
เอากี่ไม้ดีคะ สองไม้จ้าได้จ้าได้จ้า
โอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะเลี้ยงหอยเนี่ยพี่พยายามฝึกมานาน
ชุมชนท่องเที่ยวกระแสโฮมสเตย์ค่ะ ของชุมชนประมงนะคะบ้านทะเลน้อยระยองฮินะคะ
ซีฟู้ดอายไปเลยครับ
ท่องเที่ยวชุมชน
เหนียวหนึบมันครับ
ภายในงานจะได้เพลิดเพลินกับความหลากหลายของชุมชน และสัมผัสการท่องเที่ยวในแบบวิถีชุมชนระยอง ที่ดำรงไว้ซึ่งคุณค่าของมรดกทางปัญญา การดำรงอัตลักษณ์ความเป็นไทย ภายใต้บรรยากาศของการจัดงาน ได้สื่อถึงความเป็นวิถีชุมชนที่มีศักยภาพ และความพร้อมในด้านการท่องเที่ยว ซึ่งบรรยากาศของงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนหลั่งไหลร่วมกิจกรรม และอุดหนุนอาหารพื้นถิ่น ตลอดจนสินค้าชุมชนเป็นจำนวนมาก โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-28 กรกฎาคมนี้ ที่ลานสตาร์ไอที อำเภอเมือง จังหวัดระยอง
แฟนต้าแฟนต้าแฟนต้า
แฟนต้าน้ำแดง กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
สาวๆบ้านนอกที่สุด
เอาตรงไหน
เชิญเลยค่ะ